เฮ้ยวันนี้ฉันก็จะได้กลับบ้านไปนอนสักทีนะ ที่นั้นเหน็ดเหนื่อยมานานเนี่ย โอเคนะ ฉันต้องไปพักผ่อนแล้วกันนะ แล้วนายไมเคิลไปไหนครับเนี่ย สงสัยท่าจะไม่อยู่มั้งดูทรงแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมจะมาทำหน้าที่แทนไมเคิลแล้วกันเพราะพี่ไมเคิลแกก็ไปพักผ่อนที่บ้านแล้วก็ไปทำธุรกิจที่เมืองมาฟินซิตี้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ง่วงเหลือเกินขอนอนหลับดีกว่า ช่วงนี้ง่วงเหลือเกินนะ โอเคเช้าสักที เอาใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลครับ MIB มีอะไรให้เราช่วยเหรอครับผม สวัสดีครับผมอะไรเหรอครับคือผมจะมีอะไรแจ้งนะคือผมเป็นเจ้าของร้านอาหารหนึ่งอะตอนนี้มีเกิดเหตุสัตว์ประหลาดจากตัวประหลาดคล้ายๆเหมือนตัวแก๊ปแอนด์แบนแบนอะตอนนี้มันออกอาละวาดเมืองเราอีกแล้วตอนนี้เราท่านต้องมาจัดการด่วนนะเพราะมันอยู่ตรงสี่แยกตรงที่ถิ่มของไอ้พวกแคมแมนอะรีบมาตรงนั้นด่วนเลยนะโอเคไหมโอเคครับรับทราบครับผม โอเค กูเจอไอ้พวกเวนนี่อีกแล้วเหรอเมื่อก่อนพี่ไมเคิลแกเคยไปล่ามันไม่ใช่เหรอไอ้ตัวนี้มันไม่ได้มาบ่อยนะเนี่ย อย่างมันก็มาพอๆกับไอ้แลมโบเฟนั่นแหละโอเคเรารีบไปกำจัดด่วนเลยไปเลย yes go ไปเลย กูต้องไปตรงนี้แม่ละ ถึงเวลาละที่จะปราบพวกสัตว์ประหลาดชั่วๆออกไปจากเมืองกูให้ได้สักทีไปเลย โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับเราอยู่ในการช่อง MIB and นะก็วันนี้เราอยู่กับโปรเจกต์ Minecraft อีกเช่นเคยนะโปรเจกต์ MIB Minecraft นะก็หลังที่ผมไม่ได้ทำนานเนี่ยก็ผมไปทำเกมอื่นบ้างเพราะว่าช่วงนี้วิวตกไงเกม Minecraft เนี่ยผมก็เลยไปหาอย่างอื่นทำไงใช่แล้วไงผมก็ต้องไปหาอย่างอื่นทำเพื่อความหลากหลายมากขึ้นนะอย่างเช่นทำ GTA Vice City GTA Vice City เนี่ยผมบอกตรงว่าวิวโคตรดีเลยเพราะว่าคนยังเล่นอยู่ในเกม GTA Vice City กระแสมันยังอยู่ไงโอ้เล่นก็เลยมียอดวิวประมาณ600นะถือว่าเยอะมาก เยอะกว่าคลิปผมคลิปเล่นเกมอื่นๆนะผมบอกเลย ซึ่งคลิปนี้นะผมก็จะไปล่าแก๊ปแอนแบนแบนนะใช่แล้วแก๊ปแอนแบนแบนเนี่ยผมช่วงนี้กระแสน่าจะดังน่าดูนะแต่คลิปนี้ผมออกมาล่าซะหน่อยเพราะมีคนแจก add-on มาให้ผมล่าแล้วนะก็เป็น add-on ของอื่นๆนี่แหละแต่คลิปนี้ผมจะมาล่า add-on แก๊ปแอนแบนแบนนะซึ่งจะมีตัวอะไรบ้างนั้นเราไปเชิญรับชมกันได้เลยครับผมโอ้โหมึงอย่าไปยิงให้มันเปลืองกระสุนเลยไอเวรกรรม ช่วงนี้กระสุนมันขาดแคลนมากเลยนะแต่ไม่เป็นไรเพราะเราสามารถเสกมาใหม่ได้อยู่แล้วไปกันเลยครับผู้ชม เพื่อไม่ทำการเสียเวลามากนะครับเราต้องรีบกำจัดด่วนไม่อย่างนั้นดูดีว่ามันจะมี jump scare one shot หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ แต่ว่าปืนกูมีแค่ MP5 เนี่ยนะ MP4 กับปืนกระบอกก็ไม่มีเดี๋ยวกูไปเอาปืนแป๊บหนึ่งนะ ลืมเอาปืนอีกแล้วเนี่ยกู ช่วงนี้ปืนมันไม่จำเป็นเลยสำหรับกูนะเพราะปืนมันกระจอกเกินนะต้องใช้พวกหน้าไม้กับธนูระเบิดแทนเนี่ย แต่สิ่งที่ผมอยากลองที่สุดก็คือหน้าไม้ติด ดอกไม้ไฟนั่นเองครับนี่เลย <laughs> มาเลยกูเอาปืน นี่เอามาด้วย นี่ โอเคมีอาวุธเยอะแยะนะในครั้งนี้แต่กูมีมาละ ไปเลย โหแล้วปืน M4 เป็นหาอะไรไม่รู้ช่างแม่งไปเถอะนะ เอาไว้ไปป้องกันตัวนะ เผื่อเจอสัตว์ประหลาดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขอ reload กระสุนหน่อยนะ มาเลย โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ไปกันเถอะไปเลย มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องปราบสัตว์ประหลาดแล้วสินะ งานแค่นี้มันก็น่าเบื่อเกินไปนะสำหรับกูแต่ก็ทำไงได้อะก็ต้องทำนะงานพวกเนี้ย ไปเลยเวลาแล้ว
3, 2,
ไปกันเถอะครับ ไปเลย ไหนว่าสัตว์ประหลาดที่เขาว่ากันมันอยู่กันไหนกันแน่วะเนี่ยแต่ก็ยังไม่มั่นใจนะมันอาจจะอยู่แถวอื่นก็ได้ มาไปที่เกิดเหตุกันนะครับ ไหนวะไอ้พวกสัตว์ประหลาดแก๊ปแอบแบนแบนมันไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วไอ้ตัวสีขาวๆตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหมีหลายตัวมากชมดูดิ อันแน่อย่าบอกว่าถ้าผมเข้าไปเนี่ย มันจะฆ่าผมไม่ได้นะเว้ย มาเลยมึง นี่ไงยิงหน้าไม้ก่อนเลยฟุบโอ้โหไอตัวนี้วิ่งเร็วมากอะไรอะไรอะไรของมึง ไอตัวนี้น่าจะมี jump scare one shot เปล่าผมไม่แน่ใจ แกบังอาจมาบุกรุกที่ของกูได้ไงอะไรของมึงที่ของมึงมันไม่ใช่ที่ของมึงหรอกไอควาย มา เดี๋ยว ขอไปตั้งหลักหน่อยนะไอ้พวกนี้ แล้ว มาเลยโอ้โหมีมาเยอะมากเอ้ย ติดบั๊กอีกไอเวนใครอ่ะแกติดกับกูพวกเราสินะโอ้โหมันเอากระแพงล่องผลมาบังกูอีก ไอเวนกำแม่งเอ้ยงานนี้ยากชิบหายแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคนอย่างมันมันกระจอกแล้วมาเลย มึงเจอธนูยิงระเบิดกูหน่อย มึงเจอยิงธนูยิงระเบิดกูหน่อยเป็นไงไอ้พวกแก๊สแอนแบนแบน มีตั้งไอ้มีตัวสีเขียวๆด้วยนะผู้ชม ตัวสีเขียวอย่างนั้นเหรอ มาดิควายพวกแก๊สแอนแบนแบน โหท่านผู้ชม มาเยอะจริงนะไอ้นี่ มันอึดเกินนะ มาเลยมึงเจอหน้าไม้ยิงระเบิดกูหน่อย <laughs> โอเคนะ มาเลยไอ้พวกนี้ เอาอะไร มึงมาอะไรของมึงเอา เฮ้ยกูบอกไว้ตรงๆเลยว่ากูฆ่าไม่ตายหรอกไอ้โง่ ไอ้พวกนี้มันเมายาเนาะไอ้เหี้ยถ้าใครอยากได้ add-on นี้เดี๋ยวผมจะแจกให้นะแต่ว่าผมไม่แจกหรอกไปหายูทูบเบอร์คนเองแล้วกัน ผมไม่อยากแจกช่วงนี้โดนไอ้ YouTube มันจะลบอดีประเด็นอีเวน โอเคมาเลยไอ้พวกแก๊ปแอนแบนแบนไอ้พวกโง่กูอยู่นี่ พวกไอ้โง่ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่ เอา เกมแม่งบั๊กแล้วบั๊ก สวะนี้แหละใช้ดาบนี้ฆ่าแม่งไปซะ <laughs> พวกเรามีพลังพิเศษที่สามารถทำให้แกใช้อาวุธไม่ได้ชั่วคราวโอ้โห มันถึงกับขั้นนั้นเลยเหรอครับเนี่ย แล้วอาวุธกูไม่สามารถยิงมันได้โอ้โหเพิ่งมายิงรู้สึกตัวตรงนี้ มาเลย ถ้าอาวุธประชิดมันทำอะไรกูไม่ได้กูก็ใช้เคียวของกูแหละฆ่ามึงมาเลยควายอื้อเป็นไง เจอสเต็กเกม Minecraft ที่กูฝึกฝนมาหน่อยไหมนี่ไง นี่ไงมาดิมาดิไอ้พวกแกแบบแบน แกก็ฆ่าฉันคนนี้ไม่ได้หรอกไอ้พวกไอ้นกกระจอกเทศไอ้นกกระจอกเทศไอ้ชิบหายมาดิไอ้พวกกระจอก มึงไม่ได้พนามือกูหรอก โอ้โหคิดว่าจะมี jump scare one shot ที่ไหนได้แม่งมันก็ไม่ได้โหดอย่างที่คิดนี่ว่า มาเลยมึงเจอปืน F4 หน่อย โอ้โหปืน F4 กูแม่งเริ่มใช้งาน นี่แหละ ใช้งานได้ครับ แม่งมันแสบจริงไอ้นี่ กำจัดกู ขัดขวางเราจริงๆนะ ดาบ damage 9999 damage นะ มาถึงเวลาให้กูใช้จริงแล้วล่ะเอาแว่นขยายถึงสลักของตัวข้างในไมเคิลแจ็คสัน ฆ่ามันไปซะ ตัว โคตรดีเกียดผมว่ามันทำให้กูแหละแน่เดี๋ยวกูต้องไปเอาดาบไฟมาก่อนไอชิบหาย เพราะว่ากูต้องกำจัดตัวที่แบบมันทำให้มันอาวุธไม่สามารถใช้งานได้ มาเลย คราวนี้อาวุธกูต้องใช้งานได้อย่างแน่นอนเชื่อกู มาเลยเดี๋ยวกูวิ่งไปเอา ดาบไฟมาหน่อยแล้วกันโอ้โหแล้วใครเอาบล็อกมากั้นไว้ตรงนี้เนี่ย ไอเวรกันมันเสียเวลากูแล้วเนี่ยกูลืมเอามาอีกแล้วเนี่ยไอชิบหาย บอกแล้วไงมึงเอามาตั้งแต่แรกก็จบแล้ว โอ้ยเห็นป่ะมึงก็ลืมเห็นป่ะ โอ้แล้วก็ต้องมาเสียเวลาต้องมานั่งเอาอีกเวรกรรมโอ้ลืมตลอดอีกแล้วกูนายฉลงเสียชาติเกิดจีกีเลยกู แต่ไม่เป็นไร เพราะกูยังมีเวลาอยู่ ผมบอกเลย ไองานล่าสัตว์ประหลาดเนี่ยกูต้องรีบทำด่วนเลยถ้าไม่ทำนี่ แม้เราอาจจะตายหาก็ได้นะ เราอาจจะโดนไล่ออกเลยนะถ้าเราไม่กำจัดสัตว์ประหลาดเนี่ยต้องรีบกำจัดให้หมดแต่กูลืมเอาดาบไปดิประเด็น มาเลยเวลาละ ไปทำหน้าที่กันดีกว่า มันถึงเวลาละ มาเลยมึงไอ้พวกสัตว์ประหลาดกูได้ดาบไฟมาละ โอ้นี่กูลืมดาบไฟแล้วเนี่ยกูต้องไปกำจัดไอ้พวกเสี้ยมหนามทำให้อาวุธกูไม่สามารถใช้งานได้แต่ยกเว้นอาวุธชิดอาจจะใช้งานได้บางครั้ง กูก็ว่าเลยมันมีพลังพิเศษนะครับท่านผู้ชมมันสามารถทำให้อาวุธประชิดอาวุธระยะไกลไม่สามารถยิงรัวได้มันจะยิงได้ทีละนัดทีละนัดเท่านั้นโอ้โหแม่งก็โกงเกิน skill มัน แต่คราวนี้ skill ของมึงจะทำอะไรมึงไม่ได้อีกต่อไปเพราะกูมีดาบพิเศษก็คือดาบไฟในตำนานของมิสเตอร์บีนั่นเองมึงอยากลองไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่าอยากลองก็จัดให้สิเดี๋ยวกูจะเอาให้เป็นกรณีพิเศษเลย มันถึงเวลาแล้วที่กูต้องกำจัดพวกสัตว์ประหลาดนี่เหลือไอ้ตัวสีเขียวไอ้ตัวสีเขียวมันน่าจะโหดน่าดูนะเนี่ย โหดแล้วมันแล้วใหม่ครับนี่ไงตายไปซะสมน้ำหน้ามัน กำจัดไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เหลือไอ้พวกเสี้ยมหนาพวกนี้สินะ มาเลย มาดิ ตีได้อยู่มาดิ มาดิไอ้พวกแกได้แบนๆโอ้โหตีไม่เข้าเลย แม่งอืดจังวะมึงอืดเกิน มึงอืดไปไหน มึงอืดไปไหนแล้วธนูกูก็ยิงไม่ได้อีก ไอหอยหลอดเอ้ย หรือไม่ก็เป็นตัวนี้หรือเปล่าวะ ตีแม่งหน่อยดิ อาวุธกูแทบใช้งานไม่ได้เลยไอเวน เพราะอะไรวะ ก็บอกแล้วไงแกจะใช้อะไรก็ตามมาฆ่าฉันแกก็ไม่สามารถฆ่าฉันได้หรอกโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเริ่มหายแล้ว จังหวะนี้แหละถ้ามึงเอ้ย ตายไปซะส่วนหน้ามึงไอตัวยิง ธนูมันก็ได้ตายไปแล้ว ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้แน่นอน แต่กูไปเผลอตีตัวสีเขียวไปแล้วเหลือไอ้พวกเทียมงามตัวสุดท้ายสินะ <laughs> มาเลยเอาอะไรของมึงกูอยู่นี่ มึงไปไหน มึงจะไปไหนครับพี่เอา เฮียกูอยากฮาดิไอ้อะไรของมึงกูอยู่นี่ มึงเมายาเหรอเอาเข้าไปเอาเข้าไปมึงเอาเข้าไปมึงเอาเศษโยอีเศษยาไอ้อะมึงเอาเข้าไปมึงเอา วิ่งไปเอา <laughs> อะไรของมันวะ กูอยู่นี่เว้ย เอามึงหนีกูเหรอโอ้โหไม่แน่นี่หว่าสัตว์ประหลาดพันไหนวะแม่งโคตรกระจอกชิบหายมาดิ ก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับโคตรกระจอกอ่ะหนีกูเหรอโคตรกากหนีทำไม ถ้ามึงหนีก็เสร็จกูล่ะเสร็จกู เสร็จกู เสร็จกู กู กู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  ตายซะ ตัวสุดท้ายแล้ว ตายด้วย พวกมึงจะระเบิดก่อน กูเหรอ กลัวเลยกลัวเลย ไม่มาบุกมือเลยทุยกูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้ควายเพราะว่ามึงอ่ะมีแผนนำหน้าอย่างมึงใช่ไหมมึงอย่าคิดว่าจะหนี MIB พ้นนะเว้ย มึงไม่มีทางหนี MIB พ้นหรอกมึงเจอปืน F4 กูหน่อย นี่เป็นไง สาบเหมือนแลมโบ้ไปดิมึง กูจะยิงจนกว่ามึงจะตายกูยิงจนกว่ามึงจะตาย กูยิงให้มันหนามสันเจ็ดใจเลย <laughs> กูสะใจที่มึงหนีนะเนี่ยโคตรกากไอ้ปอดไอ้ตุ๊ดกูอยู่นี่ไอ้กระจอกนี่ไง หนีกูเหรอโคตรกากหนีหาพ่อมึงเหรอ ไม่ให้หนีเว้ยไม่ให้หนีตายซะสมน้ำหน้ามันเรียบร้อยก็สมควรตายนะคนอย่างมัน mission complete ไปดิเวน <laughs> สมน้ำหน้ามันนะครับท่านผู้ชมคิดว่าจะแน่ อย่าให้กูเห็นเจอพวกมันอีกนะ มีตัวไหนที่เหลือรอดนะกูจะฆ่าแม่งให้หมดเลย สมน้ำหน้าครับแม่งคิดว่าจะเก่งแต่ก็ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดนี่หว่า <laughs> สมควรแล้วคนอย่างมันมันก็ได้ตายไปแล้ว เรารีบเพ่นออกจากที่นี่ดีกว่า ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะ ใช่แล้ว ฉันใช้เครื่องมือในการมองเห็นนี้มันก็ไม่ได้อยู่ดี ไปเรารีบกลับบ้านดีกว่าแม่งปราบจนถึงค่ำมืดเลยเหรอเนี่ยไอชิบหาย เวลากลับบ้านแล้ว เมืองนี้จะได้ปลดจากไอ้พวกสัตว์ประหลาดหน้าโง่สักทีนะ เมืองนี้มันจะมีแต่สัตว์ประหลาดไม่ได้ก็ต้องมีแต่คนดิก็ว่าแต่ทำไมคนผู้คนในเมืองนี้ถึงหนีไปเมืองอื่นหมดเพราะว่ามีสัตว์ประหลาดเยอะไงกูต้องรีบกำจัดให้ทุกคนกลับมาในเมืองนี้ไงก็เลยเมืองนี้ก็เลยขาดรายได้ไปเพราะไอ้พวกสัตว์ประหลาดหน้าโง่ตัวนี้แหละ เออ ขนาดจริงๆแล้วประเทศโอไฮโอเนาะ ทำอะไรไม่ได้อะก็ต้องมี MIB มาช่วยอย่างเดียวแต่ MIB ช่วยไปกี่ครั้งกี่ผลแต่สุดท้ายความสำเร็จก็ไม่เป็นจริงซะนั้น เจริญอ่ะทุกคนก็ไม่มาเมืองนี้อีกเลยโอ้ เหลือแค่ MIB เท่านั้นแหละที่อยู่ในเมืองนี้อย่างเดียว เต็มไปด้วยพวกสัตว์ประหลาดหน้าโง่ทั้งหลายนี่แหละ โอเค กูขอนอนแล้วกันนะ บอกว่าไม่มีสัตว์ประหลาดพวกโง่อีกต่อไปอีกแล้วนะ โอเค ส่วนคลิปนี้กูไปก่อนละเจอใหม่คลิปหน้านะกูไปแล้วสวัสดีครับ เฮ้ยหลับดีกว่าวะเครียดมาเยอะแล้ว